รัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1มีนา2567ครับ นะครับเลขออกวันศุกร์มีนา2567ตรงกับแรม6ค่ำ นะครับเดือน3ปีเถาะครับ ตรงกับแรม6ค่ำเดือน3ปีเถาะครับทุกคน นะครับตรงกับแรม6ค่ำเดือน3ปีเถาะ เลขออกวันศุกร์มีเลข6ครับทุกคน นะครับเลขออกวันศุกร์มีเลข6นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตวิเคราะห์ ให้เน้นๆไปเลยทุกคนครับว่า6ตัวไหนมีโอกาสมาแน่นอน 1,000,000% นะครับ6ทุกคนครับ ที่จะมา ที่ผมชอบนะ61ไม่มาไทยแล้วมั้งทุกคน61 69ออกลาวไปหมดแล้วจ้ะ6ที่จะมาผมชอบ65 64 68แล้วก็69ครับ6ที่ผมชอบอยู่แค่4หางทุกคนครับ64 65 68แล้วก็69 6ผมชอบอยู่แค่4หางนี้เท่านั้นทุกคน นะครับ64 65 68นะครับแล้วก็69นะครับแล้วก็69นะครับ68 69น่าจะอั้นแล้วนะครับใช่ไหมนะครับน่าจะอั้นแล้วนะทุกคนนะครับก็เหลือ65กับ64นะครับแต่ถามว่าอั้นมีโอกาสออกได้ไหมมีโอกาสออกได้แต่3หางที่เลข6ที่อาจารย์ชอบมากที่สุดจดไว้นะทุกคนครับจดไว้เด้อ6ที่อาจารย์ชอบมีอยู่แค่3หางเลยละกันคือ65 68แล้วก็69ครับ65 68แล้วก็69แต่แบบว่า ถ้า68กับ69ทุกคนครับถ้าอาจารย์จะให้เลือกเนี่ย โอ้โหชอบ3หางเลยอะ จริงๆแล้ว3หางเนี้ยอยู่ในสูตรเด่นสุดด้วย นะครับ3หางนี้อยู่ในสูตรเด่นสุดด้วยนะทุกคนครับนะอ่ะโอเค ต่อไปครับทุกคนครับ เลขออกวันศุกร์ ต้นเดือนทุกคนเลขออกวันศุกร์ต้นเดือนมี0มี4มี5ครับ มี0มี4มี5นะครับมี0มี4มี5นะทุกคนครับเลขออกวันศุกร์ต้นเดือนนะครับ นะ อาจารย์ขอไม่วิเคราะห์เลยแล้วกันนะทุกคนครับเราไปแบบอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ นะครับแล้วก็เลขวิ่งงวดนี้มี3มี5มี6ครับ เลขวิ่งงวดนี้มี3มี5มี6เห็นไหมครับทุกคนครับชนที่เราคุยกันมาเนี่ยชนที่5หมดเลย นะครับชนที่5หมดเลยทั้ง3เลขเลยครับทุกคน นะครับเลขออกเดือนมีนามี3กับมี8ครับ นะครับเลขออกเดือนมีนามี3กับมี8อาจารย์ขอวิเคราะห์เลข3ให้ก็แล้วกันนะครับ เลข3ที่มีโอกาสมาได้ผมชอบ32 35 38ผมเอ้ยไม่เอาดีกว่าผมขอตัดแบบให้ชับๆไปเลยแล้วกันนะ3ที่ผมชอบมากที่สุดคือ30 32แล้วก็35ครับ นะครับมีอยู่3เลขนี้ทุกคนครับใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาหน่อยครับ ใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาหน่อยครับทุกคนนะครับ35 30แล้วก็38ครับส่วนเลข8นะครับเลข8นะครับ นะเลข8เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์นะทุกคนครับสัตตเลขงวดนี้บอกว่า5เป็นธนัง8เป็นโภคา งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าอะไร งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าอะไรทุกคน8เป็นธนัง4เป็นโภคามา43เลขธนังกับโภคาทุกคนครับมาทุกงวดนะ เลขธนังกับโภคามาทุกงวดนะทุกคนครับจดกันไว้ดีๆนะทุกคนงวดนี้5เป็นธนัง8เป็นโภคาจะมา58เลยหรือเปล่าทุกคน นะครับจะมา58เลยหรือเปล่าอาจารย์ขอวิเคราะห์เลข5แล้วกันทุกคนเพราะว่าตรงกับเลขฝ่ามืออาจารย์นะครับ ขอวิเคราะห์เลข5เลยแล้วกันนะครับถ้าที่มีโอกาสจะมาได้คือ50ครับ53 58แล้วก็59ครับ นะครับ50 53 58แล้วก็59แต่ถ้าอาจารย์เน้นให้อาจารย์เน้นให้ที่53ครับ แล้วก็50แล้วก็58ครับทุกคน นะครับพยายามเน้นให้3หางนะทุกคนครับใครแคปแล้วกดไลค์รัวๆขึ้นมาหน่อย ต่อไปทุกคนครับ8เป็นโภคา นะครับ8เป็นโภคาทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า8เป็นโภคามีตัวไหนบ้างนะครับที่จะมาครับ8กับ5เด่นงวดนี้ทุกคน8กับ5เด่นมาก8กับ5เด่น นะครับ8ที่มีโอกาสจะมาได้คือ80 84 85 86แล้วก็89 80 84 85 86แล้วก็89เอาจริงๆนะทุกคนครับ เหมือนที่ผมพูดใต้ต้นคลิปไปทุกคนครับทีแรกผมมาชอบ89มากผมซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ยเกือบ100ใบผมอยากถูกรางวัลที่1อันนี้พูดตรงๆนะครับ ผมอยากถูกรางวัลที่1 8เนี่ยที่ผมชอบเนี่ยก็มีอยู่แค่3ตัวแล้วกันก็คือ80 84 85แล้วก็86อ๋อระวังเบิ้ล88อีกตัวหนึ่ง ระวังเบิ้ล88อีกตัวหนึ่งแล้วกัน นะต่อไปครับทุกคนครับงวดนี้ทุกคนครับใส่เป็นกาลกินีของทวสังสารนะครับแล้วก็อันนี้ทุกคนครับตารางครับ ทุกคนแคปเลขตารางอาจารย์ไปเด้อทุกคนครับอาจารย์วงให้แล้วอะตารางครับตาราง เลขตารางเนี่ยเข้าทุกงวดครับทุกคน เลขตารางเข้าทุกงวดครับ นะครับเลขตารางเข้าทุกงวดนะครับ นะแล้วก็ทุกคนครับดวงไทยครับลัคนาย้ายเข้าราศีกรกฎนะครับ ลัคนายังไงย้ายเข้าราศีกรกฎ นะครับตนุรักษ์คือเลข2นะครับแล้วก็2ทุกคนอันนี้ผมจะให้สมาชิกดูเห็นไหม ทุกคนลองดูนะทุกคนลองดูตาราง กระดานโหราศาสตร์กำลังดวงดาวทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับเห็นตารางโหราศาสตร์กำลังดวงดาวไหมครับทุกคนเห็นไหมครับดวงดาวเนี่ยมันกระชิดกันหมดเลยทุกคนเห็นไหม นะครับทุกคนเห็นไหมครับดวงดาวมันชิดกันหมดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมดวงดาวมันชิดกันหมดเลยทุกคนครับดาวเสาร์ดาวอาทิตย์นะครับทุกคนเรียงกันเป็นแบบทิกแท็กทักเลยเห็นไหมครับดวงไปกระจุกเลยแต่คุณเห็นเลข2ไหมครับนี่ครับ เลข2เนี่ย นะครับอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายตามท้องเล นะครับลมพัดลมเพไปตามกระแส <laughs> ขอนไม้อ่อนแอจะไปไหนไกลครับทุกคน เพราะฉะนั้นงวดนี้ทุกคน2เนี่ยโดดเดี่ยวเดียวดาย นะครับตัวอื่นไปกระจุกกันหมดเลย นะครับแล้วก็ ลัคนาทุกคนครับ นะ เกาะนวาง นะครับเกาะนวางราศีกุม นะครับนะงวดนี้ทุกคนครับราหูเป็นกาลกินีของวันหวยออก ซึ่งงวดนี้เหมือนที่ผมบอกกับสมาชิกทุกคนครับ8มีโอกาสมา เพราะว่ายังไงครับ ราหูเป็นกาลกินีของวันหวยออกครับ ราหูคือเลข8นะครับราหูคือเลข8ครับ นะครับราหูคือเลข8ครับ นะครับแล้วก็เราจะเอาตารางทุกคนครับตามโหราศาสตร์การลงดาวเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ อาจารย์จะเขียนให้ทุกคนดูนะครับ นะอันนี้ตามโหราศาสตร์เลยทุกคนครับที่เขาดูดวงประเทศดูดวงเมืองทุกคนครับอาจารย์เอามาดูดวงหวยครับทุกคน นะครับอันนี้เมษ อันนี้มีน อันนี้กุม เห็นไหมครับคุณดูราศีมีนกับราศีกุมเห็นไหมครับดาวมันไปอยู่กระจุกกันหมดเลย นะครับราศีมังกรเห็นไหม นะครับราศีธนู นะครับราศีพิจิกครับ ราศีตุล นะครับ แล้วก็ราศีกันครับ อันนี้สิงห์ นะครับอันนี้กรกฎ อันนี้มิถุนครับ อันนี้พฤษภครับ นะครับอาจารย์วางลัคนาที่ราศีกันดาวประจำราศีของราศีกันคือเลข4ครับ เพราะฉะนั้น คนที่เกิดราศีกันครับทุกคนจำไว้ครับ ดาวประจำราศีของคุณคือเลข4คนที่เกิดราศีกันนะ ดาวประจำราศีของคุณคือเลข4ครับคนที่เกิดราศีกัน เพราะฉะนั้นราศีกันทุกคนครับถ้า เลขมงคลของคุณก็คือเลข4นั่นแหละ นะครับพยายามมีเลขบ้านเลขรถก็คือมีเลข4นะครับคุณจะมีโชคเกี่ยวกับในราศีนั้นๆต่อไปทุกคนครับอาจารย์วางดาวราพะที่ราศี มีนอีกแล้วครับ ดาวประจำราศีของราศีมีนคือเลข5เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนทุกคน นะครับดาวประจำราศีของตัวเองคือเลข5ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่รถ นะครับเราจะต้องมีติดเลข5ครับ มันจะทำให้ ดวงของเราทุกคนครับ ค้ำคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ไม่เคยมีโชคก็จะมีโชคครับ เพราะว่าเรารู้ดาวเจ้าเรือนของเราแล้วครับ ต่อไปทุกคนครับอาจารย์วางดาวกระดุมพระที่ราศี กุม นะครับดาวประจำราศีของราศีกุมคือเลข8เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกุมพยายามทุกคน ไม่ว่าจะเป็น เลขที่บ้านเลขที่รถ โทรศัพท์มือถือติดเลข8ไว้แล้วเลข8จะเป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดราศี กุมครับ นะครับแล้วอาจารย์ทำมุม180องศาครับทุกคน ทำมุม180องศา นะครับได้ดาวเด่นดังนี้ครับ งวดนี้ทุกคนครับอาจารย์เด่นที่4 5 8แล้วก็9ครับทุกคน นะครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับงวดนี้อาจารย์เด่นที่4 8แล้วก็9ครับ